อันนี้เป็นไฟหัวเสานะครับ ทู in วัน ก็คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองว่ามันสว่างไม่พออยากจะได้จ้ากว่านี้ ก็สามารถใส่หลอดเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ผมเอาแกะมาให้ดูนะครับว่า ตัวขาเนี่ยเขามีขั้ว ตัวนี้เนี่ยถอดออกมาได้เป็นสามชิ้นนะครับ ก็จะมีขาสั้น ถ้าเพื่อนๆต้องการติดสั้นๆเลย เพื่อนๆก็เอาขานี้ออกไป แล้วก็ติดแค่นี้นะครับ ก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ หรือถ้าเกิดเราต้องการทั่วไปก็ส่วนใหญ่ชอบขายาวนะครับ ก็จะเอามาประกอบกันอย่างนี้นะ ประกอบเสร็จปุ๊บ นี่ ก็ขันน็อตอันนี้เข้าไปนะครับ ขันน็อตตัวนี้ให้มันยึดเป็น ชิ้นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขั้วมาให้เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ขั้วเกลียวนะครับ เราสามารถใส่หลอดประหยัดไฟอะไรลงไปหลอด LED ก็ได้นะ เพื่อเพิ่มความสว่าง ถ้าตรงนั้นมันมีไฟฟ้าเราก็ใช้ไปได้นะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ไฟฟ้ากันหรอกครับ ก็จะใช้เป็น Solarcell นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็น Solarcell ที่แรงขึ้น ผมขออนุญาตบอกขนาดก่อน เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกขนาด ขนาดของเขานะครับ ตัวโคมตัวนี้เนี่ย แปด นิ้ว หรือว่า ยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ ความสูงนะครับ จากตัวฐานขึ้นมาตรงนี้ประมาณ หนึ่ง ฟุต หรือว่า สามสิบ เซน เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ ที่เหมาะกับติดเป็นพวกไฟรั้วนะครับ ข้างในตัวนี้เนี่ย รุ่นเก่าๆที่เพื่อนๆเห็นผมทำรีวิวไว้เนี่ย หลอดของเขาก็จะอยู่ที่ ห้า วัตต์ใช่ไหมครับ ตัวนี้ขึ้นมาเป็น สิบ วัตต์นะครับ ขึ้นมาสว่างขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าตัว วิธีใช้นะครับ ก็ให้เปิดสวิตช์ข้างในเห็นสวิตช์ปุ่มดำๆที่อยู่ข้างในไหมฮะ อ่า ตรงกลางตรงนั้นเลยครับ เราก็เอามือล้วงเข้าไปนะครับ อ่า รูเขานี่ใหญ่พอที่จะเอามือล้วงเข้าไป แล้วก็เปิดนะครับ เปิดตรงนี้เห็นไหมจะสว่างขึ้นมาแล้ว จริงๆแสงของ Solarcell แค่นี้นะครับ ก็ทำให้สว่างทั่วแล้วครับ คือไม่ถึงขั้นขนาดไปอ่านหนังสือทำการบ้านได้ แต่ก็สามารถสว่างให้เห็นเต็มบริเวณแล้วนะครับ จริงๆมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่หลอดเพิ่มนะครับ นี่ใส่เข้าไปแค่นี้เอง นะฮะ สวยงามนะครับ ตัวนี้ ดีงามเลย ราคาตัวนี้ถูกลงเยอะแล้ว ราคาไม่แพงแล้ว นะครับ สนใจนะครับ inbox เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ของมีทันทีสามารถส่งได้มีเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณมากครับ